ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Ma Fang Si กันด้วยนะ เวยเยข้ามภพมาพบรัก ตอนที่ 174 บำเพ็ญเพียรนอกกระแสศิษย์น้อยผู้แสนดีชำระแค้น 23 วันนี้มีงานเฉลิมฉลองวันกลางสารทฤดูเนื่องจากเป็นวันที่พลังปราณอุดมสมบูรณ์ที่สุดบรรดาสำนักเซียนจึงให้ความสำคัญกับวันนี้อย่างยิ่ง แสงสายันบรรจบสี่ทิศพระจันทร์เริ่มปรากฏให้เห็นเขาทว่ายังไม่แจ่มชัดนักบนโต๊ะจัดวางถาดผลไม้เอาไว้ตันหวายเท้าคางมองผลกล้วยตรงหน้าพลางกลืนน้ำลายอึกใหญ่ ท่านเจ้าของร่างสติดีอยู่หรือเปล่านี่ก็วันสุดท้ายเข้าไปแล้วท่านยังมัวแต่คิดถึงเรื่องกินอีกหรือ ตันหวายได้ยินเช่นนั้นแววตาก็พลันหมองหม่นเหลือแค่วันเดียวระบบยังประเมินว่าภารกิจไม่สำเร็จอยู่เลย ผมจะไปทำอะไรได้ช่างเถอะวันฉลองใหญ่อย่างนี้ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเฟิงสือหลี่จะกลับมาหรือเปล่า สิ้นเสียงกล่าวของตันหวายเจ้ากระรอกน้อยก็วิ่งล้มลุกคลุกคลานเข้ามาหาแทบจะอุ้มลูกสนในอ้อมแขนไว้ไม่อยู่ ท่านเจ้าสำนักถ้าไม่ดีแล้วมีคนบุกมาหน้าประตูเต็มไปหมดเลย ตันหวายลุกพรวดขึ้นยืนอย่างตกใจกล่าวด้วยน้ำเสียงเยียบเย็นว่าเกิดอะไรขึ้น เจ้ากระรอกน้อยอยู่ในร่างของเด็กสาวอายุราว 16-17 ปี เพราะวิ่งมาเร็วเกินไปจึงพูดจากระท่อนกระแท่นอย่างเหนื่อยหอบสองแขนยันหัวเข่าเอาไว้พลางกล่าววันนี้มิใช่วันกลางสารฤดูหรอกหรือทีแรกข้าตั้งใจจะลงเขาไปดูโคมไฟไม่นึกว่าเมื่อครู่จะออกไปเจอพวกนักเลงหัวไม้หลายสำนักกรูกันขึ้นมาบนเขาข้าเห็นพวกเขาไม่ได้มาดี ก็เลยรีบกลับมาแจ้งให้ท่านทราบ เจ้ากลับรังของเจ้าไปก่อน อะไรกันกระรอกน้อยนึกว่าตนฟังผิดไป ตันหวายขมวดคิ้วกล่าวซ้ำอีกรอบอย่างใจเย็นว่าเจ้ากลับรังของเจ้าไปก่อนอย่าออกมาวุ่นวายข้างนอก กระรอกน้อยเม้มริมฝีปากอย่างกลัดกลุ้มก่อนหยัดกายยืนตรงกระโดดโหยงเหยงมาอยู่ตรงหน้าตันหวายพลางกล่าวเสียงอู้อี้ข้าฝึกฝนจนแปลงกายเป็นมนุษย์ได้แล้ว ข้าสามารถปกป้องฉีเฟิงซานได้แล้ว ตันหวายคลายปมที่หัวคิ้วก่อนจะส่ายศีรษะยามนี้เจ้ายังไม่จำเป็นต้องปกป้องหากข้าประคองสถานการณ์ไม่ไหวเมื่อไหร่เจ้าค่อยมาปกป้องแล้วกัน กระรอกน้อยตะลึงงันราวกับกำลังครุ่นคิดถึงความเป็นไปได้ในถ้อยคำของตันหวาย ตันหวายคลี่ยิ้มโดยไม่กล่าวอะไรต่อก่อนจะร่ายคาถาไปปรากฏตัวอยู่หน้าประตูสำนัก ฝูงชนจากแต่ละสำนักมาเยือนถึงหน้าประตูสำนักแล้วเมื่อพวกเขาเห็นตันหวายก็ตกตะลึงไปชั่วขณะคิดไม่ถึงว่าจู่ๆเขาจะปรากฏตัวขึ้นที่นี่ราวกับตั้งใจมาเฝ้ารอพวกเขาอย่างไรอย่างนั้น หลายคนเริ่มส่งเสียงกระซิบกระซาบกันคิดว่าอาจเป็นอุบายหลอกลวงจึงไม่กล้าบุ่มบ่ามบุกเข้าไป ลี่ซูเอ่ยปากทักทายตันหวายเป็นคนแรกบัดนี้ตันหวายคือประมุขของสำนักจูกวงว่ากันตามลำดับอาวุโสย่อมสูงกว่าลี่ซู ดังนั้นหากเขาแสดงความเคารพต่อตันหวายก็นับว่าสมเหตุสมผล ลี่ซูท่านเจ้าสำนัก พวกเรามาเยือนครานี้มิได้มีเจตนาร้ายเพียงแค่ ไม่มีเจตนาร้ายตันหวายตัดบทเขาพลางยิ้มเยาะกล่าวอยู่ๆบุกมาเยือนสำนักจูกวงของข้าโดยไม่มีเจตนาร้ายงั้นหรือ มาเยือนในวันกลางสารทฤดูอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยแถมยังเอาแต่ทำหน้าเอไม้โทยยักษ์มอม้าเกรียมน่ากลัวบอกว่าไม่มีเจตนาร้ายแล้วใครเขาจะเชื่อ ลี่ซูกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเขากับตันหวายเคยมีเรื่องมีราวกันมาก่อนอย่างเช่นตอนแรกเขาคิดว่าตันหวายช่วยชีวิตตนเอาไว้แต่ภายหลังพบว่าแท้จริงแล้วคนที่ลอบสังหารตนกลับเป็นสหายของเขาช่างน่ากระอักกระอ่วนใจยิ่งนัก ลี่ซูคิดว่าตันหวายผู้นี้ฝีมือเก่งกาจทีเดียวหากไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพรรคมารย่อมจะประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ได้อย่างแน่นอน หากตันหวายรับรู้ว่าตอนนี้ลี่ซูคิดอะไรในใจคงต้องหลุดหัวเราะเป็นแน่ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่อย่างนั้นหรือตอนนี้เขาเพียงต้องการมุ่งมั่นฝึกฝนให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นเพื่อกลับสู่โลกความเป็นจริงเท่านั้น สายตากวาดมองไปยังบรรดาผู้คนจากทุกสำนักตันหวายเอามือปัดเสื้อคลุมยาวสีเทาทำใจดีสู้เสือถามขึ้นว่ามาสิ ยกขยงกันมาที่นี่เพื่อสิ่งใด ผู้นำจากแต่ละสำนักต่างมองหน้ากันเลิ่กลั่กสุดท้ายยังคงเป็นลี่ซูที่ก้าวออกมาข้างหน้าพอจะเอ่ยวาจาก็ถูกตันหวายยกมือห้ามไว้ก่อน ตันหวายพวกท่านมีกันอยู่5สำนักจะให้สำนักชีหมิงออกหน้าผู้เดียวหรืออย่างไร ลี่ซู จะว่าไปแล้วก็จริงอยู่เหมือนกัน บรรดาสำนักที่เหลือชำเลืองมองกันไปมาก่อนชายฉกรรจ์ผู้หนึ่งจะก้าวออกมาข้างหน้าในที่สุดชายฉกรรจ์ไม่ได้สวมเสื้อคลุมยาวดุจเทพเซียนผู้สง่างามเช่นเดียวกับคนอื่นๆกลับสวมเพียงชุดลำลองอย่างเรียบง่ายผมเผ้าปล่อยสยายปรกลงด้านหลัง ข้าน้อยหยางต้าไห่ศิษย์สำนักหมิงหยาง มาเยือนสำนักท่านเพื่อขอจับกุมตัวคนผู้หนึ่งชายฉกรรจ์กล่าวน้ำเสียงฟังดูสุภาพ ตันไหวหว่างคิ้วยกสูงพอจะเดาออกแล้วว่าพวกเขาต้องการจับกุมตัวใครตลอดหลายปีมานี้ศิษย์ในสำนักล้วนประพฤติตนเป็นที่น่าไว้วางใจคนเดียวที่ไม่น่าไว้วางใจก็คือเฟิงสือหลี่ ทุกสำนักต่างยกพวกกันมาไม่น้อยทั้งยังฮึกเหิมคึกคะนองเต็มที่ไม่ทันเอ่ยชื่อว่าเป็นใครตันหวายก็แค่นหัวเราะออกมา พวกท่านไม่ต้องบอกข้าหรอกว่าเป็นใครข้าไม่ส่งตัวผู้ใดให้พวกท่านทั้งนั้นขออำลาตรงนี้ล่ะชีเฟิงซานกลางคืนลมแรงรีบกลับลงไปเสียก่อนจะดีกว่า ชายฉกรรจ์พลันเปลี่ยนสีหน้าจ้องมองตันหวายด้วยสายตาตำหนิความไม่รู้ผิดชอบชั่วดีอย่างชัดเจน เห็นพวกเขาไม่เคลื่อนไหวสีหน้าของตันหวายก็เยือกเย็นลงเช่นกันอะไรกันอยากให้ข้าไปส่งหรือแต่วันมงคลเช่นนี้ข้าต้องอยู่เฉลิมฉลองพร้อมหน้ากับศิษย์ทั้งหลายน่าสิ ถุยเจ้าอย่ามาแกล้งโง่รีบส่งตัวไอ้ปีศาจร้ายเฟิงสือหลี่มาสมิเช่นนั้นสำนักจูกวงของเจ้าได้พังราบเป็นหน้ากลองแน่ใครคนหนึ่งอดรนทนไม่ไหวขู่ตะคอกใส่ตันหวายในทันที บังอาจตันหวายถลึงตามองคนผู้นั้น แววตาของตันหวายช่างเยียบเย็นยิ่งนักคนผู้นั้นจึงหวัดผวาพลางกระถดเท้าถอยหนีโดยไม่รู้ตัว คนพรรค์นี้ยังมีหน้ามาขึ้นเสียงใส่เขาอีกหรือหน้าไม่อาย ตันหวายเบือนสายตากลับมาแม้ในใจจะเต้นระส่ำเมื่อได้ยินคนอื่นเรียกเฟิงสือหลี่ว่าปีศาจร้ายแต่ภายนอกกลับยังคงสงบนิ่งเช่นเดิม เวยเยข้ามภพมาพบรัก ตอนที่175บำเพ็ญเพียรนอกกระแสศิษย์น้อยผู้แสนดีชำระแค้น24ความสงบนิ่งของตันหวายไม่อาจหยุดยั้งเหล่าผู้ที่ได้ชื่อว่ากองทัพสวรรค์ซึ่งตั้งตนเป็นศาลเตี้ยออกปรับอธรรมพวกเขากลับพากันแข็งข้ออย่างกำเริบเสิบสาร สำนักแสวงธรรมหนึ่งอะไร ข้าว่าเปลี่ยนชื่อเป็นสำนักแสวงมารเสียดีกว่า นั่นน่ะสิข้าว่าคงสอนวิชานอกรีตมาตั้งแต่ต้นแล้ว เจ้าตันหวายผู้นี้ไม่ใช่คนดีอะไรนักหนาหรอก มิเช่นนั้นจะไปคบค้าสมาคมกับพรรคมันทำไมกัน คนกลุ่มนั้นพูดพล่าไม่หยุดจนชักรำคาญเต็มทนตันหวายไม่อยากฟังต่อจึงใช้วิชาปิดปากพวกเขาไว้ทันที ลี่ซูขมวดคิ้วเหลือบมองพวกพ้องที่ถูกอัดจนกระอักเลือดไปหลายคนไม่อยากเชื่อสายตาว่าตันหวายจะลอบจู่โจมผู้อื่น ตันหวายรู้ทันความคิดของลี่ซูพลางยิ้มเยาะช่างกล้าพูดว่าผดุงคุณธรรมเฟิงหลิวหลีตายอย่างไรพวกท่านลืมกันหมดแล้วหรือ ทุกคนพลันหน้าเปลี่ยนสีไม่อาจโต้ตอบกลับไป ตันหวายกล่าวต่อว่าบอกว่าเขาอยู่ฝ่ายมารมิใช่ว่าพวกท่านบีบบังคับเอาหรอกหรือพรรคมารอะไรกัน เขาเคยทำร้ายใครสักคนในหมู่พวกท่านหรืออย่างไร บังเกิดความเงียบงันอยู่เนิ่นนานใครคนหนึ่งเอ่ยขึ้นเสียงแผ่วว่าต่อให้ไม่เคยทำร้ายพรรคมารหน้าไหนก็สมควรตายทั้งนั้น ตันหวายได้ยินเข้าก็เดือดดาลจนแทบคลั่งความงมงายอันต่ำทรามเช่นนี้ยังมีอยู่บนโลกอีกหรือนี่ตันหวายรู้สึกเหมือนเปิดโลกทัศน์ใหม่จริงๆฝ่ายมารอะไรหากข้าไม่ถูกพรรคมารหมายหัวพวกเจ้าจะบังอาจมาล่วงล้ำฉีเฟิงซานหรือ ไม่รู้ว่าเฟิงสือหลี่มาถึงตั้งแต่เมื่อไรเขายืนอยู่ด้านหลังคนกลุ่มนั้นสวมหน้ากากปิดบังใบหน้าเส้นผมกลับกลายเป็นสีขาวทั้งศีรษะ เพียงเขาเปล่งเสียงพูดก็ทำเอาคนพวกนี้อกสั่นขวัญกระเจิงจู่ๆมาปรากฏตัวข้างหลังโดยไร้ซุ้มเสียงว่าน่ากลัวแล้วแต่ที่น่ากลัวที่สุดคือพวกเขาไม่รับรู้ถึงผู้มาเยือนใหม่ข้างหลังตนแม้แต่น้อย หากเฟิงสือหลี่ไม่ได้ส่งเสียงแต่ลงมือสังหารพวกเขาในทันทีเกรงว่าตอนนี้พวกเขาคงได้ลงไปเยี่ยมประตูนรกเป็นที่เรียบร้อย พอคิดเช่นนี้แล้วทุกคนต่างก็ขนลุกขนชันไปทั้งตัวคนพรรค์นี้ปล่อยเอาไว้ไม่ได้ปล่อยเอาไว้รังแต่จะสร้างความหายนะ ตันหวายกลับสับสนงุนงงเขาจ้องมองเฟิงสือหลี่ที่อยู่ใกล้เพียงเอื้อมไม่กล้ายอมรับความจริงขึ้นมากระทันหัน นี่คือเฟิงสือหลี่จริงๆหรือคือเด็กหนุ่มผู้ซนงองอาจคนนั้นจริงๆน่าหรือ เฟิงสือหลี่เดินเข้ามาหาตันหวายท่านต้องการให้ข้าออกจากพรรคมันมิใช่หรือบัดนี้ข้าไม่ใช่คนของพรรคมันอีกแล้ว ตันหวายพูดไม่ออกถามว่านี่คือค่าตอบแทนหรือ จะว่าอย่างนั้นก็คงได้ เฟิงซือหลี่ยิ้มตอบน้ำเสียงเปี่ยมไปด้วยความโล่งอก ท่านเจ้าของร่างเนื่องจากเฟิงซือหลี่ตกอยู่ในสภาวะคับขันภารกิจมีการเปลี่ยนแปลงจึงขยายกำหนดเวลาภารกิจออกไปอีก1 ปีเป้าหมายภารกิจคืออะไรล้วนขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของท่านเอง ท่านเจ้าของร่างท่านเข้าใจแล้วหรือยัง ท่านเจ้าของร่าง ตันหวายไม่สนใจระบบที่เอาแต่พูดพล่ามไม่หยุดก่อนสูดลมหายใจเฮือกใหญ่ เอื้อมมือไปหมายจะถอดหน้ากากของเฟิงซือหลี่ เฟิงซือหลี่ยกแขนขึ้นป้องมือของเขาเอาไว้พลางก้าวถอยออกไปด้วยท่าทีสุขุม ตันหวายตัวแข็งทื่อคลี่ยิ้มอย่างฝืดเฟื่อนโดยไม่รบเร้าอะไรอีก เฟิงซือหลี่เบนสายตาไปยังกลุ่มคนข้างหลังน้ำเสียงเยียบเย็นลงขณะเอ่ยอย่างช้าๆวันนี้วันมงคลข้าไม่อยากมีเรื่องกับพวกเจ้ารีบลงเขาไปเสียดีกว่าไหม ทุกคนสบตากันครู่หนึ่งในใจเต็มไปด้วยความฉงนสนเท่ไม่ใช่ว่าเฟิงซือหลี่ออกจากพรรคมันแล้วถูกไล่ล่าสังหารบัดนี้ต้องแบกรับภาระอันหนักหนาสาหัสหรอกหรือเหตุใดยามนี้จึงแลดูแข็งแรงดีเล่า หรือว่าข่าวลือผิดพลาด สีหน้าของทุกคนไม่สู้ดีเท่าไหร่นักพวกเขาได้ยินข่าวนี้จึงพากันมุ่งหน้ามาหวังจะชุบมือเปิบกำจัดเฟิงซือหลี่ทิ้งเสียตอนนี้ชักเริ่มจัดการยากแล้ว ไอสังหารฉายวาบในดวงตาของเฟิงซือหลี่ฝ่ามือสะบัดวูบหนึ่งไม่ทันรอให้ทุกคนเห็นถนัดลี่ซูก็ลอยกระเด็นไปปะทะกับต้นไม้ใหญ่ด้านหลังอย่างแรงจนกระอักเลือด ทุกคนหวาดกลัวแทบขาดใจลี่ซูนับว่าเป็นยอดฝีมือในยุทธภพแต่กลับสู้เฟิงซือหลี่ไม่ได้แม้เพียงกระบวนท่าเดียว ยังไม่ไปอีกเฟิงซือหลี่ยิ้มหยัน หรือต้องสังเวยเพิ่มสักกี่ชีวิต ทุกคนสีหน้าเปลี่ยนทันใดแม้กระทั่งคำขู่ทิ้งท้ายก็ลืมกล่าวก่อนจะวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนจากไปทันที ชีเฟิงซานกลับคืนสู่ความเงียบสงบอีกครั้งท้องฟ้ามืดสนิทลงแล้วจันเพ็ญลอยเด่นอยู่เหนือยอดไม้ทอแสงนวลอ่อนอาบไล้คนทั้งสองที่ทอดมองกันและกัน ซือจุนอาจเป็นเพราะทนสายตาพินิจพิจารณาของตันหวายไม่ไหวเฟิงซือหลี่จึงกล่าวอย่างลำบากใจว่าเข้าไปกันเถิดขอรับ ตันหวายไม่ได้ปฏิเสธก้าวเดินเคียงข้างกันไปตามถนนสายเล็กๆในภูเขาก่อนถามโพล่งขึ้นว่านี่เป็นสาเหตุที่นานๆทีท่านถึงจะกลับมาสักหนเป็นสาเหตุที่ท่านคอยหลบหน้าข้าตลอดทุกเย็นอย่างนั้นหรือ เฟิงซือหลี่แย้มยิ้มโดยไม่เอ่ยตอบริมฝีปากเม้มแน่นเป็นเส้นตรง แม้ท้องฟ้าจะมืดสลัวแต่ตันหวายยังคงมองออกว่าเฟิงซือหลี่มีอาการผิดปกติจึงรีบคว้ามือเขามาจับไว้พลางถามอย่างร้อนรนท่านไม่สบายตรงไหนบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ข้าอัก ตันหวายพลันตะลึงค้างภาพตรงหน้าราวกับถูกฉาบย้อมด้วยโลหิตปริมาณมหาศาลโลหิตอาบท่วมเสื้อคลุมสีเทาของเขาหลั่งไหลทะลักมาจากร่างเฟิงซือหลี่ ตันหวายรู้สึกว่าตนต้องกลั้นหายใจแล้วเบื้องหน้ามองไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นหลงเหลือเพียงรัศมีจันทร์กับคนใต้แสงจันทร์เท่านั้น งานเฉลิมฉลองกลางสารฤดูปีนี้ล่มไม่เป็นท่าตันหวายใช้ผ้าเช็ดหน้าซับใบหน้าให้กับเฟิงซือหลี่ทนุถนอมเขาดั่งอัญมณีล้ำค่าสนาวประเปราเกรงว่าหากพลั้งมือเพียงเล็กน้อยอัญมณีชิ้นนี้ก็อาจแตกสลาย ขอแสดงความยินดีกับท่านเจ้าของร่างท่านมีเวลาคงเหลืออีก1 ปี ตันหวายแววตาทอประกายวูบไหวอยากจะโยนไอ้สิ่งที่เรียกว่าภารกิจนี้ทิ้งไปให้พ้นแล้วจดจ่อกับคนตรงหน้าเพียงเท่านั้น คนคนนี้เปรียบเหมือนกับสนามแม่เหล็กไม่ดึงดูดเข้าหาใครยกเว้นเขาคนเดียวไม่เช่นนั้นแล้วทำไมในทุกๆโลกเขาจึงรักใคร่ห่วงใยตนอย่างลึกซึ้งและแน่นแฟ้นมากขึ้นทุกที หนึ่งในที่นี้หมายถึงสำนักจูกวง ช่อง Ma Fang Si เวเวข้ามภพมาพบรักตอนที่176บำเพ็ญเพียรนอกกระแสศิษย์น้อยผู้แสนดีชำระแค้น 25 ภายในห้องอันมืดสลัวเฟิงสือหลี่ค่อยๆลืมตาขึ้นพบว่ามีใครคนหนึ่งหมอบฟุบอยู่บนอกของตน เพราะว่านอนหงายราบอยู่ เฟิงสือหลี่จึงมองเห็นเพียงเส้นผมยาวที่ปล่อยสยายของคนผู้นั้น หัวใจพลันสงบนิ่งผ่อนคลายลงเฟิงสือหลี่ลูบไล้เส้นผมของตันหวายอย่างระมัดระวังทันใดนั้นรูม่านตาก็หดวูบเพ่งมองปลอยผมสีขาวแทรกอยู่ในเรือนผมสีดำ หัวใจราวกับถูกบางอย่างบีบรัดในฉับพลันแม้ผู้ฝึกวิชาเซียนเช่นพวกเขาจะมีวันแก่ชราแต่เทียบกับคนธรรมดาสามัญแล้วย่อมช้ากว่า1 ใน 10,000ส่วนตันหวายเพิ่งอายุ110กว่าปีจะมีผมหงอกขาวขึ้นมาได้อย่างไรกัน อาจเป็นเพราะตื่นตระหนกเกินเหตุเฟิงสือหลี่จึงไม่อาจควบคุมกำลังจนปลุกให้ตันหวายสะดุ้งตื่น ชักมือกลับมาจากศีรษะของตันหวายอย่างแข็งทื่อเฟิงสือหลี่กล่าวด้วยน้ำเสียงนอบน้อมซือจุน ตันหวายงัวเงียตื่นขึ้นยังคงเห็นเฟิงสือหลี่เป็นเงาอันพร่าเลือนพอขยี้ตาถึงค่อยมองเห็นท่าทีห่างเหินของคนตรงหน้าได้ชัดเจน ตันหวายกระพริบตาปริบพลางคลี่ยิ้มเบาบางก่อนจะผุดลุกขึ้นจากเตียงพยักหน้าตอบรับเฟิงสือหลี่แล้วเดินจากมา ยามตันหวายก้าวออกจากห้องมายืนอยู่ใต้แสงอาทิตย์กลับยิ่งดูแก่ชราลงไปอีก10 ปี ท่านเจ้าของร่างท่านแน่ใจหรือระบบคับข้องใจ ท่านไม่ได้ทำไปเพราะความรู้สึกส่วนตัวจริงๆน่าหรือ การเปลี่ยนแปลงภารกิจอย่างกระทันหันทำให้ระบบไม่รู้เลยว่าภารกิจที่แท้จริงคืออะไร ตันหวายพยักหน้าอย่างอิดโรยก่อนเอ่ยขึ้นช้าๆความรู้สึกส่วนตัวอาจจะมีบ้าง แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือภารกิจ เฟิงหลิวหลียึดติดอยู่เพียงสองอย่างอย่างหนึ่งคือสำนักจูกวงอีกอย่างคือเฟิงสือหลีหากภารกิจเปลี่ยนแปลงเพราะเฟิงสือหลีออกจากพรรคมารด้วยตัวเอง นั่นหมายความว่าภารกิจกอบกู้สำนักจูกวงสำเร็จแล้วตันหวายกล่าวอย่างระโหยโรยแรงร่างกายของเขาในตอนนี้กำลังทรุดโทรมลงอย่างต่อเนื่อง เฟิงสือหลี่ก้าวลงนรกไปครึ่งขาเพื่อสละวิถีมารถ้าผมเป็นเฟิงหลิวหลีผมคงยอมตายเสียเองดีกว่าปล่อยให้เฟิงสือหลี่นอนรอวันตายเพราะฉะนั้นภารกิจต้องหมายถึงเรื่องนี้แน่นอน สิ้นเสียงกล่าวของตันหวายระบบก็ได้รับข้อมูลจากศูนย์บัญชาการก่อนจะลิงโลดดีใจจนแทบโห่ร้องออกมาบัดเดี๋ยวนั้น ตันหวายพลันพบว่าในหัวของตนปรากฏตัวอักษรสว่างเรืองรองเรียงกันเป็นแถวยาวเหยียดว่าขอแสดงความยินดีกับท่านเจ้าของร่างภารกิจในโลกสุดท้ายเสร็จสิ้น ต้องการเข้าสู่การนับเวลาถอยหลัง3วันหรือเข้าสู่ระบบประเมินผลทันที ตันหวายตะลึงงันไม่อาจอธิบายว่าในใจรู้สึกอย่างไรจบแล้วแค่นี้เลยหรือ เขากลับโลกความเป็นจริงได้แล้วหรือ กลับไปโลกความจริงเดี๋ยวนี้ตันหวายตอบอย่างเด็ดขาดหนักแน่น ระบบตกตะลึงนึกไม่ถึงว่าในโลกสุดท้ายตันหวายเลือกที่จะกลับไปทันที จากผลการประเมินของศูนย์บัญชาการท่านเจ้าของร่างได้คะแนนเฉลี่ยรวม 85 คะแนนซึ่งผ่านกำหนดเกณฑ์การฟื้นคืนชีพขอแสดงความยินดีกับท่านเจ้าของร่าง ตันหวายยืนอยู่กลางที่โล่งขาวโพลนสุดลูกหลูลูกตาสัมผัสได้ถึงเสียงที่ดังก้องกังวานจากทั่วทุกทิศหัวใจพลันเต้นไม่เป็นสัมด้วยความประหม่ากังวล ท่านเจ้าของร่างระบบร่ำลาอย่างใจหายท่านเป็นเจ้าของร่างที่เรานำทางได้ราบรื่นที่สุดแล้วนะ คราวนี้เสียงพูดของระบบไม่ได้ดังอยู่ในหัวของตันหวายแต่กลับก้องสะท้อนท่ามกลางโลกสีขาวโพลนแห่งนี้ เสียงของระบบฟังดูเหมือนเสียงเด็กหนุ่มอายุราว 16-17 ปีอ่อนเยาว์กว่าตันหวายเสียอีกตันหวายประหลาดใจเล็กน้อย ตันหวายคลี่ยิ้มกว้างคุณเคยนำทางเจ้าของร่างมาหลายคนเหรอ อ๋อไม่เยอะนักหรอกท่านเป็นคนที่3งั้นหรือตันหวายกระพริบตาถี่รัวผมรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมเดินทางกันมาต่อไปคุณต้องได้เจอเจ้าของร่างที่ดียิ่งกว่านี้แน่ๆระบบนิ่งเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะพ่นหัวเราะทำไมจู่ๆถึงทำซึ้งใส่กันเล่าเมื่อครู่เราเห็นว่าท่านได้ผลประเมินสูงทีเดียวหากไม่ใช่เพราะท่านกับเฟิงสือหลี่แอบมีอะไรในกอไผ่จนถูกเฟิงหลิวหลีหักคะแนนท่านก็คงได้ผลประเมินสูงกว่านี้ ตันหวายได้คะแนนเยอะแล้วมีประโยชน์อะไร กินได้เหรอ ระบบสูดลมหายใจลึกยิ้มตอบว่าไม่ได้จากนั้นก็กล่าวงึมงำขึ้นว่าช่วยอะไรสักอย่างหน่อยได้หรือเปล่า ช่วยอะไร เราตายมานานมากแล้วและไม่รู้ว่าในโลกความจริงผ่านไปนานแค่ไหนหากท่านกลับไปยังพอมีเวลาช่วยไปเยี่ยมเยียนพ่อแม่ของเราแทนหน่อยได้หรือเปล่า ตันหวายกระพริบตาเป็นเชิงตอบรับ ระบบผ่อนลมหายใจพอแจ้งที่อยู่กับข้อมูลเบื้องต้นของครอบครัวตนเองให้ตันหวายรับทราบแล้วก็หายวับไปทันที ท่านเจ้าของร่างปฏิบัติภารกิจสำเร็จดำเนินการปล่อยออกจากระบบภายใน30วินาที30 29 1สิ้นสุดการนับถอยหลังตันหวายฟื้นคืนชีพ กลิ่นยาฆ่าเชื้อคลุ้งกระจายทั่วโรงพยาบาลตันไหวเอนพิงอยู่บนเตียงผู้ป่วยถือโทรศัพท์ของตนไว้ในมือพลางเปิดอ่านข่าวสารช่วงนี้อย่างเบื่อหน่าย แม้จะใช้ชีวิตอยู่ในระบบมาเนิ่นนานถึงเพียงนั้นแต่ในโลกความเป็นจริงเพิ่งจะผ่านไปแค่1ปีกว่า ตลอดระยะเวลา1ปีมักจะมีผู้ดูแลมานวดให้กับเขาทุกวัน ดังนั้นแม้กระทั่งการรักษากายภาพบำบัดเขาก็ผ่านไปได้อย่างสบายๆตอนที่เขาเพิ่งฟื้นขึ้นมาแม่เอาแต่ร้องห่มร้องไห้ยกใหญ่พอร้องไห้จนหนำใจแล้วถึงค่อยแต่งหน้าแต่งตัวออกไปเที่ยว ตามที่แม่บอกเอาไว้ก็คือตัวเขาขัดขวางเส้นทางการค้นพบตนเองของแม่มาตลอด1ปีตอนนี้ต้องชดเชยคืนมาเป็นเท่าตัว ฉะนั้นไม่ทันรอให้เขาออกจากโรงพยาบาลแม่ของเขาก็เก็บกระเป๋าขึ้นเครื่องบินไปเยือนไอร์แลนด์เรียบร้อยแล้ว ตันหวายค่อนข้างจะเคยชินแต่สิ่งที่คาดคิดไม่ถึงคือผู้ดูแลที่คอยมาหาเขาในโรงพยาบาลทุกวันกลับเปลี่ยนเป็นไป๋เยว่ ชายในดวงใจที่เขาไม่กล้าแม้แต่จะจินตนาการถึงมาก่อน สำหรับชื่อของไป๋เยว่ ครั้งหนึ่งตันหวายเคยคิดว่าพ่อแม่ของไป๋เยว่คงรู้ว่าลูกชายมีพลังเป็นแสงสว่างนำทางให้แก่ผู้อื่นไม่อย่างนั้นจะยืนกรานตั้งชื่อนี้ไปทำไมกัน เวเวข้ามภพมาพบรักตอนที่177บำเพ็ญเพียรนอกกระแสศิษย์น้อยผู้แสนดีชำระแค้น26ประตูห้องพักผู้ป่วยถูกผลักเปิดจากด้านนอกโดยไม่ทันตั้งตัวตันหวายสะดุ้งเฮือกพลางรีบซุกโทรศัพท์เอาไว้ใต้หมอนทำทีเป็นว่าทุกอย่างปกติเรียบร้อยดี ดวงตาของไป๋เว่ทอประกายไหววูบแซงทำเป็นมองไม่เห็นอะไรมือข้างหนึ่งถือดอกไม้ช่อใหญ่ ส่วนมืออีกข้างหิ้วกล่องอาหารเดินเข้ามาหา ไป๋เย่นั่งลงบนเก้าอี้สายตาจับจ้องไปยังขาของตันหวายนิ่งชะงักไปครู่หนึ่งก่อนเอ่ยว่ายังไม่มีโอกาสกล่าวขอบคุณกับคุณเป็นเรื่องเป็นราวเลยถ้าไม่ได้คุณช่วยไว้ผมคงไม่รอดชีวิตกลับมา ตันหวายยิ้มแหอย่างเก้อเขินจะพูดว่าตนช่วยชีวิตเขาเพราะอารมณ์ชั่ววูบก็ไม่ใช่ถึงอย่างไรก็เป็นคนที่ตนแอบชอบมาตั้งนานแล้ว ก่อนหน้านี้ไป๋เว่ไม่รู้จักเขาถึงแม้จะเรียนอยู่มหาวิทยาลัยเดียวกันและไป๋เย่เป็นรุ่นพี่ของเขา แต่ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาทั้งสองไม่มีอะไรมากไปกว่าตันหวายแอบรักไป๋เย่เพียงข้างเดียว ไป๋เย่ที่เพิ่งเลิกงานแต่งกายด้วยชุดสูทเรียบหรูชุดสูทสีดำสนิทกับห้องพักผู้ป่วยสีขาวอมฟ้าช่างดูไม่เข้ากันเอาเสียเลย ตันหวายเขินอายจนทำตัวไม่ถูกหลุบตาลงตอบว่าผมไม่เป็นไรก็แค่ ตอนนี้ตันหวายอยากจะตบหน้าตัวเองแรงๆสักฉาดพูดบ้าบออะไรกันเนี่ยขายขี้หน้ายอดหัวกะทิแห่งเอกจิตรกรรมอย่างเขาเสียเหลือเกิน ไป๋เย่หัวเราะเบาๆยังไงก็ต้องขอบคุณละนะพูดจบก็ชี้ไปทางกล่องอาหารบนโต๊ะพลางกล่าวแกงจืดเต้าหู้หัวปลารสอ่อนกำลังดีคุณทานตอนร้อนๆจะอร่อยกว่า ตันหวายขอบคุณฟ้าดินทันใดในที่สุดเขาก็ไม่ต้องประจันหน้ากับไป๋เย่โดยไม่รู้จะพูดอะไรอีกแล้ว กล่องอาหารแบบญี่ปุ่นถูกห่อมาอย่างดีตันหวายใช้ช้อนตักน้ำแกงเข้าปากตัวเองทีละน้อยพอไม่ทันระวังช้อนก็พลิกร่วงหลุดจากมือน้ำแกงไหลล้นลงมาตามมุมปากจนถึงปลายคาง ตันหวายพลันหน้าแดงก่ำไป๋เย่เหมือนมองเห็นภูตมะเขือตัวโตนั่งอยู่ตรงหน้าตน พูดมะเขือเทศยังคงตั้งตัวไม่ติดจากความอับอายที่ตนเองกินหกเลอะเทอะ ทว่าไป๋เย่กลับการกระทำเร็วกว่าความคิดดึงกระดาษทิชชู่ออกมาเช็ดคราบน้ำแกงบนคางตันหวายจนสะอาดอย่างว่องไว ตันหวายอึ้งงันรู้สึกร้อนเผาไปทั้งใบหน้า ไป๋เย่ตะลึงงันไปเช่นกันมองดูการกระทำของตนอย่างตกใจเล็กน้อยสุดท้ายจึงค่อยผละมือออกโดยไม่พูดไม่จาจ้องมองตันหวายราวกับครุ่นคิดอะไรบางอย่าง วันนี้เขาพอมีเวลาว่างเลยมาเยี่ยมเจ้าหนุ่มน้อยที่ช่วยชีวิตเขาไว้สักหน่อยเดิมทีคิดว่าเจ้าหนุ่มน้อยตอนหลับก็น่ามองอยู่แล้วคิดไม่ถึงว่าตอนตื่นจะยิ่งดูดีขึ้นไปอีก ไป๋เยว่ถอนหายใจก่อนถามโพล่งขึ้นว่ารอคุณออกจากโรงพยาบาลแล้ว ผมขอเลี้ยงข้าวคุณสักมื้อนะครับ หือตันหวายเงยหน้าขึ้นอย่างงงงวยพอตั้งสติได้ก็รีบส่ายหน้าดิกไม่ต้องครับครับแค่นี้ก็รบกวนมากแล้ว ไป๋เยว่รีตากล่าวอย่างจริงจังว่าหมายความว่าคุณตันจะไม่ยอมให้โอกาสผมจีบคุณสักครั้งเลยหรือครับ ตันหวายสมองหยุดทำงานโดยฉับพลันประมวลผลอยู่ครึ่งวันกว่าจะกำจัดไวรัสที่ชื่อว่าไป๋เยว่ออกไปได้ ถ้าอย่างนั้นคุณตันจะยอมให้โอกาสผมสักครั้งได้ไหม ให้ตันหวายพยักหน้ารัวราวกับตีกลองให้สิครับ ตันหวายสงสัยเรื่องหนึ่งมาตลอดว่าไป๋เยว่ที่อยู่ในระบบตกลงแล้วคือไป๋เย่ตัวจริงหรือไม่ ถ้าหากใช่เพราะเหตุใดไป๋เย่ในโลกความเป็นจริงถึงไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับระบบเลยทั้งยังใช้ชีวิตเป็นปกติสุขอยู่ในโลกความเป็นจริงมาโดยตลอด ตอนที่เพิ่งฟื้นคืนชีพตันวยากอย่างเชิงถามไป๋เย่น่าเสียดายที่ไป๋เย่กลับมีปฏิกิริยางุนงงไม่เข้าใจว่าระบบและชื่อคนที่ตันหวายพูดถึงคืออะไรแม้แต่น้อย ตันหวายปิดปากเงียบในที่สุดแต่ไม่เคยล้มเลิกความตั้งใจที่จะค้นหาความจริง ก่อนที่จะนัดพบกับไป๋เย่เป็นครั้งแรกตันหวายต้องจัดการเรื่องที่สำคัญยิ่งกว่านั่นก็คือการไปเยี่ยมครอบครัวของระบบ H3883 ถึงอย่างไรก็ร่วมงานกับระบบ H3883 มาตั้งนานตันหวายย่อมรู้สึกผูกพันอยู่ไม่น้อยทีเดียว ระบบเดิมมีชื่อว่าซือเซี่ยช่างเป็นชื่อที่ไพเราะน่าฟังเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยวัย 18 ปี ตามคำบอกเล่าของเขาตอนเขายังมีชีวิตมักจะเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ชอบสุงสิงกับใครเพราะไม่ชอบสุงสิงกับใครเขาจึงใช้เวลาว่างนอกห้องเรียนทั้งหมดไปกับการท่องเที่ยวและกลายเป็นบล็อกเกอร์ท่องเที่ยวผู้โด่งดัง น่าเสียดายที่ครั้งหนึ่งระหว่างปีนเขาท้องฟ้ามืดสนิทจนเขาพลัดตกจากหน้าผาโดยไม่ตั้งใจอีกทั้งทำภารกิจในระบบไม่สำเร็จจึงต้องกลายมาเป็นระบบของศูนย์บัญชาการติดแงกอยู่ในวัย 18 ปีชั่วนิรันดร์ ตอนที่ตันไหวมาถึงหมู่บ้านหรูหราแห่งนี้ก็อดตื่นตะลึงไม่ได้นี่มันจะกว้างขวางเกินไปแล้วมิน่าละไอ้หนูซือเซี่ยถึงมีเงินไปเที่ยวมากมายขนาดนั้นแถมยังได้เขียนบล็อกท่องเที่ยวด้วย เขาลอง search เวยป๋อของซือเซี่ยดูดังไม่ใช่เล่นเลยแฟนคลับติดตามเป็นล้านคนมีหลายคนรบเร้าให้เขาอัปเดตบ้างโดยไม่รับรู้เลยว่าเขาได้ลาจากโลกนี้ไปแล้ว คนที่เปิดประตูให้ตันหวายคือแม่บ้านของตระกูลซือคุณป้าถามด้วยสีหน้างุนงงว่าเขาเป็นใครตันหวายตอบว่าเขาเป็นเพื่อนของซือเซี่ยเลยอยากแวะมาเยี่ยมเยียนพ่อแม่ของเขา แม่บ้านเชิญตันหวายค่ายป่าค่ายข้างในก่อนจะแจ้งให้คุณนายรับทราบหรือก็คือคุณแม่ของซือเซี่ยนั่นเอง คุณแม่ของซือเซี่ยและดูเปล่งปลั่งสดใสทว่าบนหว่างคิ้วมักจะทอแววโศกเศร้าให้เห็นจางๆเมื่อเห็นตันหวายเธอก็ดิกดีใจอย่างยิ่งชงชาต้อนรับตันหวายอย่างอบอุ่นพลางกล่าวด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม คุณเป็นคนที่สามแล้วที่มาเยี่ยมฉันแทนเขา ตันหวายตะลึงงันไปชั่วขณะพลันฉุกคิดขึ้นได้ว่าเจ้าของร่างสองคนก่อนคงจะถูกซือเซี่ยไว้วานมาเช่นกัน เจ้าของร่างออกมาแล้วย่อมไม่สามารถกลับเข้าสู่ระบบได้อีกพอมาคิดดูซือเซี่ยคงกลัวว่าพวกเขาคนใดคนหนึ่งอาจจะลืมจึงต้องไหว้วานฝากฝังมาทีละคน คิดถึงตรงนี้ตันหวายก็รู้สึกเจ็บปวดซือเซี่ยอาจไม่มีวันรับรู้เลยว่ามีใครเคยมาเยี่ยมคุณแม่ของเขาบ้างหรือเปล่าทำได้เพียงไหว้วานเจ้าของร่างที่ผ่านภารกิจคนแล้วคนเล่าตลอดไป